โอ้ ออกฮวงหมดเลย ข้าวกะเนาะ ป้าโต ถอดเป็นฮวงหมดแล้วนี่ เพิ่นหลับก่อน ออกก่อนเนาะ เลาะเบิ่งข้าวยามแลงๆ ข้าวก็งามงาม ป้าลุงเอ้ย เม็ดบักใหญ่บักใหญ่ ฮวงใหญ่ดี กำลังเริ่มออก เตอ จักหน่อยเกือไก่แม่เด้อลูกเด้อ กะมาแต่รับลูกอยู่โฮงเฮียนบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วกะเตรียมไปเลาะเบิ่งน้ำไฮ่น้ำนาก่อน มาทางลุงจ่อยเพิ่นไปตัดหญ้า จักไปทางใด แถวนี้ก็บ่เห็น เห็นทางสาวนางเพิ่นบอกว่าเห็นเลาขี่ซาเล้งไป จักเลาไปทางใด แถวนี้บ่มีแล้วหญ้ากะเนาะ แถวใกล้นี่ ก็เลยต้องไปหาตัดไกล เตรียมไปหาเลาะน้ำไฮ่น้ำนาก่อน บ่ได้เลาะกะแต่มื้อฝนตก ป้าลุงเอ้ยเนาะ ไป ภาพเปิดคลิปออกมามื้อนี้กะยามแลงๆ พบพ้อกันตอนแลงเด้อมื้อนี้ หลังจากมาแต่ฮับลูกฮับเต้าอยู่โฮงฮ่ำโฮงเฮียน ลงไปหาเลาะเบิ่งน้ำนาก่อนเนาะ เบิ่ง ปรับเป็นกล้องหน้า พี่น้องเอ้ย ปรับมาเป็นกล้องหน้าก่อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเนาะ ฝนสิตกอีกแล้ว ได้กินปูกินปลาอีกแล้ว ค่ำเติบเลย ตอนนี้ 5 โมงละ ก่อนอื่นก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี FC กันหมดสู่คู่สู่คน หลังจากมาแต่ฮับลูกฮับเต้าอยู่โฮงเฮียน ตะกี้ว่าสิมาไปอันนั้น ไปกวาดหญ้าให้ทางลุงจ่อยเพิ่น มาฮอดเลาจักเลาไปตัดทางใด ก็เลยสิไปเลาะน้ำนา หลังจากน้ำท่วมมื้อนั้นก็บ่ได้ไปเลาะเลยเนาะ ลุงจ่อยก็บ่ได้ไป ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องไปหาเลาะชมท่งไฮ่ท่งนาก่อนเนาะ โดยปรับเป็นกล้องหลังก่อน มาชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อมื้อนี้กะ โอ้โต บ่ได้มาเลาะแต่โดน ข้าวออกเบิดเด้พี่น้องเอ้ย พู้น ข้าวนาเพิ่นดอกออกเนาะ นาเฮาทันได้ออกอยู่ทางนี้ แรกๆอยู่นาฝั่งเถียง เห็นทางลุงจ่อยว่าเริ่มออกได้ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วจักหน่อย โอ้ ออกฮวงหมดเลย ข้าวกะเนาะ ป้าโต ถอดเป็นฮวงหมดแล้วนี่ เพิ่นหลับก่อน ออกก่อนเนาะ เลาะเบิ่งข้าวยามแลงๆ ข้าวก็งามงาม ข้าวเฮากะกำลังกลม ใกล้สิออกคือกันแล้วพี่น้องเอ้ย กลมหลูดอยู่ คนละฝั่งนากัน แต่นาเพิ่นนี่สิดำก่อน ข้าวขี้ฮวงใหญ่แฮะนี่เนาะ โอ้ ป้าลุงเอ้ย เม็ดบักใหญ่บักใหญ่ ฮวงใหญ่ดี กำลังเริ่มออก ทางเฮากะทันได้เตรียมเอาตอกมัดข้าวอยู่ ข้าวออกได้ วานนี้ก็ไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ก็มาเลาะท่งนาก่อน น้ำกะ อู้ย คันนาขาดบ่ คันไฮ่คันนาไปเบิด หลังจากน้ำมาหลายมื้อนั้นกะ โอ้โห โอ้ เมื่อเอาคุลงมาหาเก็บกะปูกะแป้ง ไหลไปเบิดแล้ว เพราะจั่งว่าน้ำบ่มี คันนาขาด โอ้ ข้าวนาไผกะตั้งงามอีหลีปีนี้พี่น้องเอ้ย งามคักอีหลี ทางเหนือพุ้นกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ฝนสิตกอีกแล้ว เอ้า เนาะ คืนนี้ฝนตก ทางกะเปื้อนแน่ ตอนช่วงบ่ายๆ แดด พอไปฮับลูกกะสบายแน่ ย่านตกอยู่มื้อแลงนี่ มาเบิ่งทางข้าวนาหว่านเฮานี่แหละ ค่อยมาแต่ก่อนคือหญ้าแดงสิดื้ออยู่ น้ำท่วมมื้อนั้นมันยุบลงเบิดแล้วบ่ หญ้าเป็นหญ้าหนวดปลาดุก งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เฮามาดำใส่ นี่กะหนาตื้นอยู่ ถ้าว่าเฮาอันคัวอัดน้ำหรือว่าฉีดหญ้าฉีดหยังได้กะงามอยู่ โต หญ้าเพิ่นยุบลง พอจั่งค่อยมาบ่เห็น แต่เก่าค่อยมาดอกแดงสิดื้ออยู่ หญ้าหนวดปลาดุก งามอยู่ส่ำนี้แหละ ปูปลาก็หลายหลายนี่ ขึ้นนะ ค่ำนะ คะนาขาดบ่แล้ว น้ำมาแฮงคะนาขาด ดำเอาก็ยังว่าดำเนาะ เฮาดำ เฮาหว่านปีกายนี่โอ้โห เดียวไฮ่เดียวก็คุ้มมื้อเลย คุ้มหมดมื้อหมดเว็น ไคอยู่ มีน้ำฮั่วด้วย น้ำบกแล้วบ่ บกแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ฝนบ่ได้ตกแฮง ตกค่อยๆ นึง นี่ยังเคิ่งฝั่ง บ่ได้ข้ามไปทางนั้นซ้ำ น้ำยังหลายดีนี่ เคิ่งฝั่งนะ ใส่แต่น้ำฮั่ว มันห้วย เกือบอึก็เป็นหมากเดียว ตายเขาเลาะเลย คือยามดำนาแท้ เขียดฮ้องแอ๊กแอ๊ก ปิดหมากอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นเอิ้นหมากหยัง เฮาเอิ้นหมากปูย่า สีหวานๆ เปรี้ยวหน่อยนึง แต่ยังน้อยมาเก็บกินเก็บกิน มันอยู่นำไฮ่ หมากงามเนาะ อึบ กี้พ่อแม่ไปไฮ่ไปนานี่มักเอามาต้อนนะ ไปไฮ่ไปสวน หมาก คราวแต่กี้ว่าบ่เจริญก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าเจริญหากจักได้ใด คือบ่มีความสุขแบบนึงนะ คือว่ามันบ่มีเงินมีคำแล้วบ่มีความสุขบ่ บ่ แต่กี้ก็บ่มีเงินมีคำก็คือมีความสุขอยู่หั่นนะ จักที่ใด ตามสมัยมันบ่ อึ๊บ มันบ่ออกดอกข้าวเฮา เพราะว่ามันเป็นข้าวกลางทางนี้ จักได้ทางฝั่งเถียงพุ้นเนาะ ค่ำแล้ว เขียดฮ้องแอ๊กๆ อยู่ ใช่ คือยามเฮาดำนาแท้ แอ๊กแอ๊ก อ้าย จักหญ้าบ่จักข้าวปนกันอันนี้ โอ้ หญ้าก็พอแล้ว ข้าวก็พอแล้ว บ่ได้ไปเบิ่งโต่งลุง เอาย่อขึ้นได้บ่ หอยก็หน่วยมันใหญ่ฮะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาคุมาเก็บอ่ะ แต่หน่วยมันใหญ่ใหญ่ หอยเชอรี่ ฝนตกโลดบัดแลงนี่ โอ้ มืดมาเลย อ๋อ ตะ ตกแท้ๆ ได้ปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาอีกบัดนี้ก็ ท่านจ้อยเพิ่นไปเฮ็ดอันนั้นจักแล้วหรือบ่ ไปป้านโต่ง ไปป้านต้อนนาแม่ตุ้ย ฝนสิตกก่อนซ้ำจ้ะ ฝั่งเถียงพุ้นบ่ไปเลาะซ้ำ ข้ามบ่ได้ ข้ามไต่ขัวไกลพุ้น เพื่อสิขึ้นไปไต่ขัว พอดีค่ำ มาหานึ่งข้าวอีกได้นี่ ลุงจ้อยเรายังบ่มาแต่ตัดหญ้าให้มันจ้ะ อึบ คันนาขาดบัดนี้ ไผได้ใส่เบ็ดไว้ นาขาดพี่น้องเอ้ย เก่าโต่งปลานี่แหละ พอได้เฮ็ดปลาแดกเนาะ โต่งปลาซิวปลาหยัง บัดนี้มันน้ำมาหลายก็เลยบ่ได้โต่งมื้อน่ะ น้ำมาพอ น้ำพอดีนี่ได้อยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ย่างมานี่เกี่ยวไปหั่น มานี่นากะบ่ได้หลายดอกเนาะ แต่ฝั่งนั้นบ่ได้ไป นามีหลายบ่อน สองบ่อน สามบ่อน แต่ว่ามันเป็นบ่อนละ 4-5 ไฮ่แบบซี้ ก็คือหลาย แต่มันนาอย่างละหน่อย บ่อนละ 4-5 ไฮ่ก็เลยมันยาก มันบ่แม่นอยู่หม่องเดียวกัน ถ้าอยู่หม่องเดียวกันสิง่าย เฮาดำเฮาเกี่ยวก็สิขุดหม่องเดียวกันเลยหั้นนะ โอ้ย น้ำฮั่วแท้นี่ ฮั่ว ฮั่วซ้ำ ว่าสิไปเลาะฝั่งเถียงพุ่นก็บ่ได้ไปฮอดซ้ำ เพื่อสิเมือไต่ขัวยามมันค่ำเนาะ เลาะแต่ส่ำฝั่งนี้ก่อน ป้า มืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น ทางเหนือพุ่น โอ้ ฝนก็สิตกบาดนี้เนาะ ไป เดี๋ยวแม่น้องเตอร์สิเมือหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน เกือเป็ดเกือไก่ก่อน ย่านทางลุงจ่อยเพิ่นทันได้มา โอ้ บ่บดหากเอ้า บดค่ำเลย บดฝนตก ฝนตกทางอื่น ไอ้ต้ากะมาแต่โรงเรียนกะแว่ดิ้นนำน้องเชอเลย บ่มา แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่สิขึ้นไปรับเด้อว่ะ มาหารับลูกรับเต้าอีกก่อน อยู่โรงเรียนกะมาละแว่หั้นเลย เดี๋ยวมานำแม่ โอ้ ฝนก็สิตกบาดนี้เนาะ ตกแฮงอีกบาดนี้ พอได้ปลาลงหลายอยู่ดอกเนาะ เฮาเฮ็ดแล้วล่ะบ่ หั้นนั่นก็ได้ เฮาเฮ็ดแล้วยังว่า พอว่าฝนตกลงมายังว่าขังไว้ ทางคันนาขาดเพิ่น เอา มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนป้าลุงเนาะ มื้อนี้กะมาพาพี่พาน้องมาเลาะท่งไฮ่ท่งนา มาชมบรรยากาศตามธรรมชาตินี่แหละเนาะ เป็นจั่งใดกะฝากเบิ่งฝากแยง ฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์แหน่เด้อเนาะ ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่ป้าลุงเอ้ย ฮ้อนเด้ บ่มีหยังดอก มาหาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในซื่อนะ ไปซะ คลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อ มาหานึ่งข้าวก่อน ว่าสิไปเลาะเบิ่งข้าวออก กะทันได้เห็นข้าวออกซ้ำอยู่ทางนา น้ำหลายก็เลยบ่ได้ข้ามไปฝั่งนั้น ไปเบิ่งข้าวเพิ่นนี่แหละออกก่อน ฮวงใหญ่ใหญ่ ฮวงใหญ่ครับ ออกก่อนนี่ก็นกกินนะพี่น้องเอ้ย นกหลายหลายแซวๆอยู่ เวลานาเฮาออกก่อนหมู่เลย นกกระจาบ นกกระจิบ นกน้อยกิน ออกพร้อมหมู่ไคแน่ มันจักสิกินนาไผนาย่า นาหมู่ก็กิน นาเฮาก็กิน อันนี้กินแต่นาเฮาผู้เดียว เพื่อหมู่ออกเดี๋ยว โอ้ย ข้าวเฮาจนเหี่ยนหมด โอ้ตาย สิบ่ล้ม บัวงามจ้ะ ไปหาป้าลุงเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาแล้ว พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อ ไปแล้ว สบายดีกันเบิดสู่คู่สู่คน อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของแม่น้องเตอร์กะร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่กดเบิ่งกดชมเนาะ กดคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกัน คลิปนี้ไปแล้ว ค่ำแล้ว สบายดีเด้อป้าลุง